มาแล้วเทคโนโลยีสุดล้ำน้ำพุแมว ช่วยให้แมวกินน้ำเยอะแล้วแมวมันก็จะได้ไม่เป็นโรคไตคุ้มค่าคุ้มค่า
และถ้าหากคุณอยากรู้ความลับนี้แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน แล้วฉันจะบอกให้รู้ค่ะ
เอาละครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวน้ำพุแมว Pet Drinking Fountain Kitten and Puppy ก็แกะดูเลยดีครับ ภาษาต่างด้าวทั้งนั้น อ่ะแค่นี้ น่าจะเป็นสำหรับเหมาะกับหมาพันธุ์เล็กนะถ้าเกิดจะใช้กับหมาตัวเนี้ย เพราะว่ามันเล็กนิดเดียวดูดิ คืบหนึ่ง ถ้าใช้กับหมาก็ต้องเป็นหมาพันธุ์เล็กประมาณนั้น แล้วยังไงต่อนะ อ๋อ นี่บอกระดับน้ำ อันนี้ตัวปั๊มครับใช้ พลังงานไฟจาก USB ปั๊มน้ำขึ้นด้านบนให้น้ำมันเวียน แล้วน้ำมันก็จะออกมารูนี้ครับมันก็จะไหลลงมาตรงนี้ ไหลเข้ามาตรงนี้มันก็จะ มาผ่านตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นกองนะ กองทำความสะอาด นี่ครับกอง นี่ครับกองพวกเศษขนเศษอะไรเศษอาหารที่ติดที่ปากมันเวลามากินอ่ะแล้วก็ใส่กองไปตรงนี้ปั๊บ เห็นไหม ปั๊มมันก็ดูดน้ำจากในแท้งนี้ขึ้นมา ก็ไหลออกรูนี้ ไหลลงมาตรงนี้ นี่ก็จะไหลกลับมาผ่านกองตัวนี้ผ่านกองตัวนี้ก็ลงมาในนี้ใหม่ ครับแล้วอันนี้ก็ดูดขึ้นไปใหม่รอบนึงคือมันเป็นระบบน้ำปิดประมาณนี้คลัช แถมไส้กรองมันเดียว นี่เป็นอะไร อ๋อปลั๊ก USB จ่ายไฟให้ตัวปั๊มน้ำ นี่ก็สายไฟละมั้ง คู่มือประมาณนี้ ภาษาจีนหมดเลย ไม่รู้อันนี้ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ระดับน้ำเหรอ นี่ครับสาย USB ตัวนี้ ก็เสียบรูนี้ เท่าที่กลางดูน่าจะประมาณเมตรหนึ่งสายให้มาเมตรหนึ่ง สั้นไปหน่อยนะจริงๆน่าจะสัก2 เมตรอะ นี้ ปั๊บ แบบนี้ นี่ตัวล็อกสายไม่ให้มันดิ้นไปดิ้นมา ประมาณนี้นะคลัชแม่ แล้วก็หลบมาฝั่งนี้ก็ได้อยู่ที่ทิศทางว่าปลั๊กไปทางไหนเราก็หลบสายเอา เห็นไหมมันจะมีช่องว่างอยู่ไม่ให้ทับสาย อะแดปเตอร์ปลั๊กไฟ แล้วเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ย อันนี้คือถ้วยที่ใส่น้ำ จุน้ำได้2 ลิตร เป็นมาตรวัดระดับน้ำ อันนี้คือขั้วไฟฟ้า ขั้วไฟฟ้ามันจะมาแตะตัวนี้แตะตัวนี้ที่ฝาไฟฟ้าจะส่งมาตามสายนี้ครับผ่านขั้วนี้แล้วก็มาสายนี้ลงเข้าปั๊ม ออกแบบดีว่ะ คือเห็นอีกรุ่นนึงอ่ะก่อนหน้านี้จะสั่งอีกรุ่นนึงแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันจะเป็นสายแบบแย่เข้าไปแบบเอา USB แย่เข้ามาเลยมันจะไม่เป็นขั้วอย่างเงี้ยไอ้นี่ออกแบบดีนะเนี่ยก็ใส่อย่างนี้ปุ๊บ ขั้วเห็นไหมขั้วตรงนี้มันก็สัมผัสกันมันก็ จ่ายไฟฟ้ามาออกแบบดีอ่ะอันนี้แจ๋วเลย ส่วนไอ้ไส้กรองเนี่ยไอ้ไส้กรองน้ำเนี่ยเขาบอกต้องเอาไปแช่น้ำไว้ 3-5 นาทีก่อนเอามาใช้งานว่างั้นครับ มันจะเป็นพวกดัก เหมือนกับกรองน้ำที่ให้คนกินนั่นแหละ เติมน้ำไปก่อน เติมน้ำประมาณนี้ แล้วก็เอาอันนี้ครับ วางลงไป อ่ะมาละ มาแล้ว น้ำส่วนที่มันล้นมันก็จะ ไหลเข้าไปตรงนี้ มันก็จะไปผ่านในตัวกรองมันแรงกว่านี้ได้ไหมวะ ปิด เปิด มันมีแต่ปิดกับเปิดเหรอวะเนี่ยแรงสุดได้แค่นี้ครับไม่ได้ยินเสียงปั๊มเลย ได้ยินแต่เสียงไอ้น้ำมันไหลลงไปกระทบกัน test test กินไหม สนใจหน่อยเฮ้ย สนใจหน่อย กินเปล่า เห็นไหมกินว่ะ ดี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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม กินว่ะ ได้ผลได้ผล น้ำที่เคลื่อนไหวมันถึงจะกินเหรอเนี่ยน้ำที่แช่นิ่งๆในขันไม่ยอมกิน เรื่องมากจริง กินเข้าไปอีก ซื้อมาแพงแล้วเว้ย ช่วยให้แมวกินน้ำเยอะแล้วแมวมันก็จะได้ไม่เป็นโรคไตครับ คุ้มค่าคุ้มค่า อ้าวเฮ้ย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  เอาไว้กินไม่ได้เอาไว้เล่น นั่นกินจนได้แม่ ใส่ขันไม่กินต้องมีเครื่องเรื่องเยอะ